เหนื่อยใจกับรถคันนี้ค่ะ
ก็ยาวเหลือเกิน
ไม่ตำรวจตำรวจมา
สภาพโดนจับยกคันแม่ทำไปได้
จบเลย ไหนแล้ววะ
ไหนวะ
ไหนอะ
ไปไปแล้วอ่ะไม่เห็นแล้ว
ว่าไงว่าไงจุกมึงอยู่ไหนตำรวจไปยัง
ขวาไปน่าอยู่นั่นน่ะขับไปดิขับไปดิขวาขวาขวา
แป๊บนึงว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าโรงพยาบาลเหรอแป๊บนึง
พี่แจ็คนั่งแทงอ่ะเดี๋ยวเพชรลงรูปให้
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิกรถอยู่เอ้ย เหลือเชื่อ
ไปไป
คือแบบว่ามันควรที่จะอยู่ในรถปะ
ไปไปไป ขึ้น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 
ไปเร็ว go
ช่าง
ไปรับมันหน้าโรงพยาบาลเลยดิจุกจิกบอก
จะไปแบบสองศพแบบนี้นะ
พี่ว่าอ๋อ บอกให้มันวิ่งมาอุโมงค์โทรบอกมันบอกเจออุโมงค์ ได้ละออกจากการเป็นแพทย์มัน คืออะไรอ่ะ
ว 2แจ้งว4
หมอมะ
คันนี้ดีป่ะ
พา พวกทุกคนมาที่อุโมงค์กาลาดเก่า
เดี๋ยวกูลองดูคันนี้ก่อนว่าขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นได้แต่มันจะแจ้งตำรวจนะ
โอเค
ไป
ไปคันนี้ไปไปไป
ไปเปลี่ยนคันเร็ว
เปลี่ยนคันเลยว่ะรถวิ่งนานๆแม่ง
คันแรง
ไปอุโมงค์กาลาดเก่าไอ้ม่วง
เออกูรู้ละมึงบอกให้มันไปเจออุโมงค์บอกแค่นั้นแหละ
ดื้อเดิม
พี่หนานกับชมพูมีบัตรประกันไหมครับ
เรื่องพัวมีไหมอ่ะ
มีกันไหมอะ ถ้าไม่มีได้ให้หมอชุบไปก่อน
พี่แจ็คกี้ปล้นได้อ่ะพี่อันนั้นนี่จบเลย
เออ
เออมึงล้วงดูเองอะ
เออ เออ ให้ลบก่อนเลยนะ
ทางนู้นทางนู้นปลอดภัยปะ อุ้ย
ลองล้วงเลยล้วงได้ปะได้อยู่
ว่าไง
มีอีกคนหนึ่งอะ
ครั้งเนี้ย
กาลาดใต้อุโมงค์กาลาดเก่า
พี่วางก่อนคน
เออ ไอ้ดำมาแล้วว่ะไอ้ม่วง
ที่รัก
ที่รัก
แล้วไง
มีอะไรในใจหรือเปล่า
อย่าปากดีอย่าปากดีเขาบอกไม่บัฟ เขาคุยกันไว้ไม่ว่าไม่บัฟพวกมึงก็เล่นซะนะ ลองคิดดูแล้วกันลูกผู้ชายอ่ะเนาะรับปากกันไปแล้วว่าจะไม่บัฟ เป็นคนหรือเป็นหมาลองคิดดูดี
มึงคิดว่าจะเข้าได้มารู้อะ
ได้
มายังมายัง
เอ้ามันอยู่ไหนกันวะ
โทรบอกมาดิโทรบอกดิ
นี่มาแล้วหนึ่งนะ เสียจีวะเฮ้ย
เอ้ยจีจี้ขึ้นรถ แล้วคู่หูบาชีอีกหนึ่งคนอ่ะ
เพื่อนรักอยู่ไหน
ไม่รู้ไอ้สัตว์
ได้ใครมา โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
เอ้ยเดี๋ยวปล่อยชมพูไว้โรงพยาบาล
อ้าวพวกนั้นไปไหนไอ้จุกหมดเลยเหรอ
คนไหนอะไม่รู้อะไม่เจอเลยมีไอ้ปอมย่านโรงพยาบาล นี่อยู่คนเดียวเมื่อกี้หันมาทีเพื่อนหายหมดเลย
ลูกซองกาดขนาดนั้นไอ้เหี้ย
เฮียกูเข้าไปอย่างเฟี้ยวเลยไอ้สัตว์หันไปทีเพื่อนหาย
พี่อยากจะไปหาตำรวจเหรอ
หมดเยอะมาก
เหมือนเราไปมอบตัวเลย
ขับไปขับไป เฮ้ยมันกีซัดนี่หว่า
จีจี
จีจี บอสอะบอสอยู่ไหนวะ
นั่นดิ
ก็ถามด้วยพี่
ไม่รับว่ะ
เยอะชิบหาย
หน้าโรงพยาบาลไปไม่ได้วะ
ไปไม่ได้เยอะ
ไปไหนเลเบลวะ
ไปดิ
ไม่เอาชมพูไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ไม่มีบัตรเหรอ
เอาแต่ผู้ชาย
เออเออ
ลาไอ้มันออกบอดนี่หว่า
แป๊บแป๊บแป๊บ ไอเพชร ลงแล้ววิ่งไป
ผม
พี่แจ็คเลย
ไอ้ร้านนั้นมันทำอะไรวะ
มันออกหมอ
ที่รัก
รถนั้นปะ รถใหญ่ๆอันน่ะ
ทำไมไม่คุยด้วยกัน
รถใหญ่นะพี่
โป้งกันแล้วเหรอ
เจอกันที่รัก หิวนะเมื่อกี้ตัวที่เรียกเหรอ
ใช่
เข้าไหมหมอ
เข้าแล้วครับข้าวไหมอ่ะ
อะไรนะ
จะกินเราแทนข้าวไหมล่ะ
ไม่
อุ้ย
งอน
อุ้ย งอนทำไม
เธอแทงเราก่อนเลยนะ
พี่โน
ก็เธอบอกให้เราเป็นคนแทงเธอไม่ใช่เหรอวันนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเจอกัน
เอ้ย
แป๊บนึงนะ ขอเบอร์2 นาทีจุ๊บจุ๊บ
หมอฉีดยาให้หน่อยครับ หมอจีอยู่เปล่า อยู่แล้ว
อันนี้หมออะไรอ่ะ อันนี้หมออะไรอ่ะ
เออเจียว
บิดแล้วกันไม่บอก
พี่สมบอกไปเรเบลมันใส่กรอกกันหมดละ
โอเคโอเค
โอเค
อยู่ไหนอะ
เป็น
ไปดิแจ็ค
ไป
ไปเลยพี่ รู้ว่า
เราเหลือใครไปดิ
Jackeyy ขึ้นมายังอ่ะ
พี่พิงค์ไปไหนวะ
ขึ้นมาแล้วเหรอ โอเค
หลังแง
โอเคคนไปเรเบลเลย
กันนี่ไงไปรถเมล์อยู่กำลังไปเรเบล
โอเคไปเรเบล
อ่ะฮะ
จุดนั้นเลย อะไรพี่สมชายอ่ะ
อยู่เรเบล
รถเมล์สายนี้ไปเรเบล
เอาใครมา
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ อะไรวะจุก
คุยโทรศัพท์อยู่
เมื่อกี้ไม่เห็นได้ยินเหรอเมื่อกี้ถามว่าอะไร
ไม่มีใครตอบ
ถามอะไรวะ
พี่พิงถามไง
ถามว่าอุ้มใครมา
แล้วก็ไม่มีใครตอบ
อ๋อ ขับวนไปเรื่อย
พากูมาทัศนศึกษาอีกแล้วเหี้ย
แนะนำดิเป็นไกด์หน่อย
ไกด์อะไอจีไกด์อะ
ไอจีผู้เชี่ยวชาญด้านป่า
ผู้เชี่ยวชาญเงียบเลย
คอหมดแล้วเนี่ยสัตว์
เออไอ้นานัทช่วยนะไอ้นานัทช่วยดูไว้นะ
รู้แล้วรู้แล้วมันลาออกกันเนี่ยหมอ
ทุเรศชิบหาย
แกใครวะ
เฮ้ยเดี๋ยวบินเปล่า
ไม่บินไม่บิน
ไม่บินนะครับ
พี่ลานะเขายังไม่ได้ซื้อบัตรประกัน
ใช่เหรอลาน่านะ
เพิ่งออกหมอ
มันซื้ออยู่แล้วไอ้ลาน่า
หมอก็ซื้อได้มันเกี่ยวแล้วเพิ่งออกหมอไปเป็น
มันซื้อก่อนหน้านั้นอยู่แล้วมันซื้อพกไปตลอดอยู่แล้ว
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอทารารักเบาเบาแต่มันถูกรักคนเมาไม่เอา
อย่างที่
รู้ว่าเธอน่ารักจะตายจะมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอทารารักเบาเบายังตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมายฉันลุกไปรักเธอต้องทำฉันเดือดร้อน ในค่ำคืนที่เววาแอลกอฮอล์เปลี่ยนจะไปช้าช้า ใจเธอกำลังเรียกหา ที่ฉันเดินเข้าไปควายคว้าจู่ๆเธอก็มาหาเองและด้วยทักสิ่งที่ร้อนกันอาจจะชอบคุณร้องเพลงหรือดูที่ของแพงเธออาจอยากได้ฉันเป็นแฟนหรือต้องการเพียงวันไหนสัก I don't know รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอจะรักเบาเบาไม่ต้องกุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายจะมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโอจะรักเบาเบาไม่ตกหลุมรักคนไม่เอาหรอก
ฮัลโหลดูไว้รวมตัวกันที่เรเบลนะระวัง
ใช่เหรอ
เนี่ยเราอยู่บนรถเมล์ นั่งดู
ไอ้นี่เป็นสมชายนี่เป็นสมชายข้างหลัง
เฮ้ยข้างในเต็มเลย
เยอะแค่ไหนอะพี่
ก็เยอะอยู่อ่ะเกาะพร้อมด้วย
บอสระเบิดไฟ
ไหวเปล่า
ใส่เกาะไปแล้ว
หน่อยได้ไหม
เออเห็นเขาใส่เกาะอยู่อย่างต่ำๆคือ7แล้วข้างในอ่ะต่ำๆคือ7แล้ว
บอสปาระเบิดไฟให้หน่อยได้ไหมครับ
งั้นไปเรียกไปรวมกันก่อนได้ปะ
มาแล้วไง
พอๆกันพอๆกันเรา เอาดิเอาดิเอาดิ
รถแห่ดิ เปิดรถแห่
รถแห่รถแห่จัดไปรถแห่จัดไปอ่ะรถแห่รถแห่
โอ้โห คือรถเมล์เราจะไปสู้เลยนะ
คือรถเมย์มีเพลงด้วยเลย
ธรรมดารถแห่รถแห่
ขอพี่ชายขอพี่คืนได้ไหมฮะ
เอาเลย
ก็ลงมาเอาเด
ลงมาเอาครับลงมาเอาครับลงมาเอาครับ เอาเฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย เอามีปืนกันดีกว่า
มีลานะคนเดียวมีลานะคนเดียว
ไปฆ่าดิไปฆ่าดิ
แทงเดี๋ยวมันยิงไม่หมดหรอก
อุ้ยเฮียชนเลยไหมล่ะ
ไปแล้วทุกคนล่ะ ป๊า
โอ้ย
เอง
เอาไอ้ลานะเออ
ไปจริงๆไอ้เหี้ย
ไอ้รถเวน
เอ้ยอย่าเปิดเพลงดิกูโดนลิขสิทธิ์อะเพลงเนี้ย
เพลงนี้ไม่โดนนะ
โดน
ไอ้เหี้ยแจ็คอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ที่
งานใหม่จริง
ไหนวะ
นอนอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ
เล่นน้อยคอยนะ
พี่นิกกี้อุ้ม
มึงไม่รอกูเนี่ยมึงไม่รอกูมึงตายเลยเห็นไหมเนี่ย
ก็คนมันเสียงพี่นิกกี้รักผมไหมอะอุ้มผมที
เล่นน้อยคอยนะ
น่ารักที่จุด
เอ้ยมันถือยังไงเนี่ยไอ้นั่นน่ะโอ้เท่ว่ะ
หนึ่งโทษเลย
อะไรนะพี่นิกกี้
ไปด้วย
ไอ้เหี้ยเหมือนแม่งเหมือนมีดปอกมะม่วงเลย
ใช่ไง
ไม่จำนายนะ
มีดปอกมะม่วงไอ้สัส
ทำไมพี่เป็นอะไร
เฮ้ยไปรถแห่ไปรถแห่อุ้มมาไปรถแห่
พี่
หมอด้วย
ไปขึ้นมา
เฮ้ยอุ้มก่อนดิอุ้มศพก่อนดิ
ทำไมกูอุ้มซ้อนไม่ติดวะ
เนี่ย
มาช่วยอุ้มดิมาช่วยอุ้มดิอุ้มไปคนละอันเลย
ไอ้แจ็คอ่ะ
ไอ้ Jackeyy อ่ะ
ไอ้มึงอุ้มเพื่อนกูด้วยดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแป๊บนึงหาเหลี่ยมก่อน
ดอยไม่ดอยไปไหนวะ
อันนี้ไปให้หาหมอเอง นี่ใครเนี่ย นี่ใครวะเนี่ย
พี่สมอุ้มไอ้ Jackeyy หน่อย
แล้วว่ะ
เดี๋ยวเราไอ้ Jackeyy ไป
ได้แล้วได้สองด้วย
คนอื่น ขึ้นรถเมล์ไปก่อน
เล่นน้อยคอย
ไปผมบานไปด้วย เต็มปะวะ
ไปอุ้ม
เฮ้ยเต็มว่ะ
ขาวขึ้นรถเมล์ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนจะมีอีกอ่ะ
ใครเข้ามาเพิ่มกดพ่วงกลับไปด้วยนะ
ไม่เล็มปล่อยเล็มปล่อยคนนี้แล้วอุ้มไม่ปลอมไป ยังไม่วาง
แม่งยิงผมใส่แม่งปาระเบิดไปใส่เลยเชี่ยโคตรเอา
ไอจอนเรียกรวมเลย
พวกเราโดนหมดแล้วพี่
โดนอุ้มไปหมดเลยเหรอ
ว่าตัวทุกคนเข้าเลเวลอะ พี่ฮิวใหญ่ยัง
หมอ
ไปครับพี่
ยัง
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวผมขับให้ อ่ะเรียบๆมาพี่
นู่น ให้คน
อ๋ออยู่ในโรงพยาบาล
อยู่ที่เลเบลมั้ง
เดือดเลย เรามากันสองคนใช่ไหมเมื่อกี้บอส
ใช่ใช่
เขาเรียกรวมแล้ว
เยอะอยู่นะมากันเยอะอยู่นะ ใคร
ดูไว้
ระหว่างทางยิง ทิ้งแม่งเลยไหม <laughs> อย่าเลย แม่งรวมกันอีกไม่อยากให้แม่งรวมได้ เมื่อกี้ก็เปิดแม่งเลยโอ้โหเราอยู่ต้องเยอะแยะ ยิงล่วงให้เลย ใส่กันยาก
โดน combo เมื่อกี้โดน set combo ไปแห้งเลย ปืนนัดหนึ่งกับระเบิดไฟลูกหนึ่งแห้ง
โอ้เมื่อกี้มันเอามาอะไรนะมันเอาระเบิดไฟมาเล่นเลยนะ
<laughs> มันเลือกแล้วแหละ
ควักไม่ทันควักไม่ทัน มองก่อน เราจะควักปลาโดนยิงสลบ โดนลุมกระทืบเลย
แต่เราไม่ได้เขียนบทให้เลยเนี่ยมะขามมาโอ้โหตายแล้ว
<laughs> มันอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นตัวการมาเลยหรือว่าอยู่ในนั้น
ไม่อยู่แล้วพี่เมื่อกี้ไม่เห็นนะน่ายังไม่มาหรือเปล่า เดือดฟุด
แล้วใครเอาตัวพี่หนานไปไหนแล้ว
ไปโรงพยาบาลแล้วไปชุบแล้วเมื่อกี้แกเรียกรวมอยู่ที่ผมบอกให้แก
อ๋อแกเรียกรวมพลเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เราไปฆ่าขุนพลมาเหรอ ฆ่าขุนพลทีไปไม่ได้
ไอ้ พวกเขาบอกว่าพวกมันโดนไปแล้วหมดแล้วพวกดูไว้โดนพวกเราแล้ว โดนอุ้มขึ้นรถเมล์ไป โอ้โห รถเมล์ได้ยิงไม่ทะลุด้วย เนี่ยรถเมล์ เฮ้ยมาครับ ใครวะ
ใครแม่งเอาไฟขึ้นมาบนรถไว้เฮีย
อ๋อใช่นี่
ว่าไงเพื่อน
ยังไง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรคุมอยู่คุมอยู่พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงพี่อย่าเพิ่งลงพี่อย่าเพิ่งลง Jackeyy อย่าเพิ่งลง เอาอยู่เอาอยู่รอก่อน
ไปนะทุกคน น่ารัก
เอ้าไอ้
Jackeyy
เฮ้ยกูตาย
มึงหน้าใครอยู่อะ
กูตาย
มึงหน้าใครอยู่อะ
ถามเขาเลย
เด็กยี่
มาเคียวบอดยิงโดนไหม
เอาไงลุมยิงต้องลุมยิง
ผมไม่มีลูกกระสุน
กระเป๋าอะไรไม่ได้มันใส่ไม่ได้งั้นออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปข้างนอกก่อน แต่พอลุมยิงเสร็จ
พลทหารตึงกำลังเอาไว้ เดี๋ยวฉันจะมาใหม่
ไปยิงเล่นในวอร์หมด ไป
โอ้เน็ตเก้หน่อยก็
เอาอะไร
เข้ามาแล้ว
ออกไปก่อนออกไปเติมกระสุนก่อนออกไปเติมกระสุนก่อน แล้วลุ่มยิงต้องยิงทีเดียวให้เขาล่วงแล้วก็ใส่ไฟเลย กระเป๋าอะไร
กระเป๋า201ครับพี่
reload ให้ดี มีเกราะมั้ยน่ะ
ไม่มี
ขับรถออกไปเราค่ะ เขาขับรถไปกับเรา
ให้เร็วขับรถให้เร็วขับรถ
เอาไง
ต้องมีคนนี้
ยังไงโทนี่
เดี๋ยวคืนนี้ลุงมาดีกว่า ใช่ป่ะ
น่าจะ
ที่นั่งหลัง
กูอยากแลกสัญญาตายกับมึงอะเล่นป่ะ
ไป
ทำไมอ่ะโกรธเหรอเพื่อน
ลุมยิง
กูถามว่าเล่นหรือเปล่าตอนลุงมาก็ได้
โกรธเหรอ
มึงทำกูเป็นตัวตลกเกินไปว่ะอยาก
ไม่หรอกมั้ง
เมื่อกี้ไง
มึงว่าไงอะ
แป๊บนึง
เอาไหมตอนลุงมาเดี๋ยวกูคุยกับลุงเอง
ขอเวลาคิดก่อนแล้วกัน
เออ
น่าจะคุยอยู่กันน่าคุยกันอยู่
คุยกัน
เอาไงจะเอาไหม
มันโทรมาขอแลกสัญญาตายกับผมอะ
เรื่องจัดๆเลยว่ะ
มีค่าอะไรวะ
ก็ลุมยิง
คุมศพก่อน
ต้องลุมยิงน้อง
พี่สมชายมาแล้ว Jackeyy ก็อยู่กันครบ
ไอ้ล่วงลงมาแล้วก็เก็บอ่ะ
ชิว
คุ้มเหรอ จริง
วนขับหา R32 คันเมื่อกี้ ยิง
พี่สมระวังปืน อุ้มไว้อุ้มไว้ระวังปืนไอ้
ว่าไงครับพี่
ดันไว้
เฮ้ย
มาเลยพี่มาเลย
นะพี่
แบบนี้สิวะ ค่อยมันหน่อย
มืออุ่นๆกูมันคุ้นมือเมื่อวานจาก
อะไรนะ
มืออุ่นๆของเพื่อน มันคุ้นมือมึงปะวะ
ก็ดี ก็ดีแหละ ทำไมถึงต้องแลกสัญญาด้วยอะ
แล้วทำไมเมื่อวานมึงถึงแทงกูทั้งๆที่กูไปคุยเป็นเพื่อนมึงวะ เดี๋ยวกูเป็นตัวตลกสำหรับมึงไปแล้ววะ
ตัวตลกอะไรถ้าจะเอาจริงๆพูดไปตั้งนานแล้ว
แล้วเมื่อวานกูไปคุยกับมึงดีๆหรือเปล่า ถูกป่ะแจ็ค
อ่าฮะ
กูทำทุกอย่างมึงเป็นเพื่อนกู
ก็เป็นเพื่อนเหมือนกันนี่ไง
แต่มึงแทงคอกูให้คนอื่นหัวเราะกู
เฮ้ยผมห้ามคนหัวเราะไม่ได้
ใช่
ถูกปะ
ถูกต้อง แต่มึงห้ามมึงแทงได้เว้ยเพราะถ้าเป็นเพื่อน
มันคือสงครามอ่ะให้ผมเลือกอะไรอ่ะ
ใช่ เพราะสงครามทุกสงครามที่กูทำอ่ะกูยังเห็นเป็นเพื่อนไง
ก็เห็นเป็นเพื่อนอยู่นี่ไง
แต่เมื่อวานมึงตัดคำว่าเพื่อนกูไปตั้งแต่มึงปาดคอกูแล้วเพื่อน
แล้วแต่
น้าเขายังไม่ทำอะไรกูเลย
อ่าฮะ
เราคุยกับน้ากูดีอยู่เลย แต่มึงไม่ใช่
อือฮึ ตัดตรงไหนวะไม่เห็นตัดเลย
อะไรวะ
ตัดตรงไหนก็เพื่อนยังไม่ตัดเลย คิดไปเองเราอะ หาเพลงฟังดีกว่า น่ารักเสมอแหละ ดูอะ รู้ว่ามีน้ำโหกันเออ จะเอาอะไรเอาจะด่าด่าแล้วเอาอะไรจะเอาอะไรจะให้ด่ากลับเหรอ ประสาทปะเนี่ย